ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ อย่าเพิ่งจะรีบไล่ได้ไหม อิชิอิว่าที่แม่ทัพช้างศึกกับโปรแกรมเดือดในปี สองพันยี่สิบสี่ นะโดยการนี้คงไม่ได้มีอะไรผิดพลาดแล้วสำหรับทางมาสดาอิชิอิว่าที่กุนซือทีมชาติไทยที่เจ้าตัวนั้นจะเข้ามาทำงานแทนที่ของมาโน่โปรกิ้งแต่ถึงกระนั้นเองต้องรอเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกันอีกครั้ง ส่วนเรื่องรายละเอียดเร็วๆนี้คงจะได้ทราบกันเพราะว่าหน้าที่นายกสมาคมฟุตบอลไทยอย่างทางมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำที่ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมชาติไทยเป็นผู้ประสานสิบทิศปิดดีลเฮดโค้ชเลือดประดิษฐ์เข้ามาประสานงานทีมชุดใหญ่ในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยการเปลี่ยนแปลงในช่วงปีหน้าของวงการฟุตบอลไทยน่าจะมีการปรับแบบยกชุดตั้งแต่ฝ่ายบริหารเพราะพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเผยเตรียมส่งไม้ต่อให้หัวเรือคนใหม่ส่วนด้านมาโน่ทำได้ดีที่สุดนะฮะกับผลงานสองแชมป์คือ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง แต่นั่นก็ยังไม่ดีพอแม้ผลงานในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชีย สอง เกมแรกเนี่ยจะเก็บไป สาม แต้มรั้งอันดับที่สอง แต่เกมที่พ่ายคาบ้านให้กับทางจีนถือว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายกับอนาคตของกุนซือทีมชาติไทยที่หยุดอยู่เพียงแค่ สอง ปี สอง เดือนเท่านั้นคือ สามสิบเจ็ด นัดกับอีกชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอไป แปด นัดในครั้งนี้ แล้วก็แพ้ไป แปด นัด ยิงไปได้ทั้งหมด หกสิบเก้า ประตู เสียไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด ลูกในครั้งนี้ เชื่อได้เลยนะว่าตัวเลขดังกล่าวของกุนซือคนเก่าจะได้กลายเป็นภาพสะท้อนของผลงานของบางมาสดาอิชิอิว่าที่กุนซือทีมชาติไทยคนใหม่เพราะแลกรักน้ำต้มผักก็หวานแฟนบอลไทยส่วนใหญ่กำลังใจฟูกับโค้ชระดับเทพที่ฝากผลงานเอาไว้มากมายทั้งระดับเจลีกรวมไปถึงไทยลีก แชมป์เทลีกแชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพแชมป์เจลีกคัพแชมป์เจแปนนิสซูเปอร์คัพนอกจากนี้ยังตั้งยังเคยคว้าตัวผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมเจลีกลีกที่ถูกยกว่าแข็งแกร่งระดับท็อปของเอเชียเท่านี้ก็เพียงพอทำให้เขาเนี่ยเป็นตำนานลีกแดนประดิบแต่เหลือเชื่อที่ว่าเจ้าตัวนั้นตัดสินใจเข้ามารับงานที่ไทยลีกกับทางสมุทรปราการซิตี้และก็บุรีรัมย์ซึ่งเป็นแชมป์ไทยลีกแชมป์เอฟเอคัพแชมป์ลีกคัพผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมไทยลีกก่อนจะสร้างชื่อนะฮะกลายเป็นกุนซือคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ที่พาทีมคว้าสามแชมป์สองฤดูกาลติดต่อกันนั่นจึงเป็นที่มาของการเรียกร้องให้กุนซือรายนี้เข้ามาทำอาชีพเป็นกุนซือคนใหม่โดยตรงโดยเคยเกือบจะเกิดขึ้นแล้วก่อนศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแต่สุดท้ายก็เป็นมาโน่ที่ทำให้ทำทีมต่อไป ทว่าไทยกับทางอิชิอิก็โคจรมาเจอกันอยู่ดี แต่จะเริ่มอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบสี่ กับโปรแกรมเดือดๆที่ต้องบอกได้เลยนะว่าเริ่มเป็นกังวลใจกับทางอนาคตของกุนซือรายนี้แล้ว แม้จะยังไม่ได้ทำหน้าที่นี้ แต่กลัวว่าแรงกดดันจากกุนซือคีย์บอร์ดเนี่ยอาจจะอดทนได้ไม่มากพอ หากเห็นชาติบ้านเกิดของตนเองนั้นพ่ายแพ้ไป โดยโปรแกรม แปด เกมแรกของอิชิอิกับทางทีมชาติไทยนั้นก็จะมี หนึ่ง ทีมชาติไทยเจอกับทางทีมชาติญี่ปุ่น อันดับที่ สิบแปด ของโลกในนัดอุ่นเครื่อง สอง ทีมชาติคีร์กิสถาน อันดับที่ เก้าสิบเจ็ด ของโลกเอเชียนคัพ สาม เจอทีมชาติโอมาน อันดับที่ เจ็ดสิบสอง ของโลกเอเชียนคัพ สี่ ทีมชาติซาอุดิอาระเบีย อันดับที่ ห้าสิบเจ็ด ของโลกเอเชียนคัพ ห้า ทีมชาติเกาหลีใต้ อันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก หก ทีมชาติเกาหลีใต้ อันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก เจ็ด ทีมชาติจีน อันดับที่ เจ็ดสิบเก้า ของโลกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก และก็ แปด ทีมชาติสิงคโปร์ อันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ของโลกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในครั้งนี้เรียกได้เลยนะว่า เจ็ด เกมแรกที่ต้อนรับอิชิอิกับโปรแกรมของไทย ต้องเจอกับทีมระดับท็อป หนึ่งร้อย ของเอเชียทั้งสิ้น พูดง่ายๆคือเราเป็นรองคู่ต่อสู้ทุกนัด กว่าจะต้องเจอทีมที่มีศักยภาพต่ำกว่าอย่างทางสิงคโปร์ ต้องรอถึงนัดที่ แปด กลางปีหน้าเลยทีเดียว เมื่อเห็นเช่นนี้แล้ว เราคงคาดหวังกับทางอิชิอิที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมได้ แต่คงเร็วไปหากนักเตะเราจะใช้ เจ็ดถึงแปด เกมแรกตัดสินอนาคตของชายคนนี้นั่นครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร งานนี้สู้กันต่อไปนะ ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์มาสดาอิชิอิคนนี้กันด้วยครับ แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ไม่จบง่ายซะแล้ว สื่อจีนตีข่าวใหญ่ ฟานจืออี้ อดีตแข้งคริสตัลพาเลซออกโรงชี้ นักเตะบุรีรัมย์ที่ต้องลงโทษแบนในครั้งนี้โดยงานนี้ยังคงเป็นกลายเป็นประเด็นร้อนอย่างต่อเนื่องเมื่อถักควันหลงหลังจากการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ ห้า คู่ระหว่างบุรีรัมย์กับตัวแทนจากประเทศไทยกับทางเจ้าจิง เอฟ ซี และก็ไชนีสซุปเปอร์ลีกจากจีน ซึ่งหลังเกมเกิดเหตุการณ์ตะลุมบอลกันอย่างดุเดือดขึ้นในครั้งนี้ล่าสุดนั้นทางด้านโชโฮ ดอทคอม สื่อชั้นนำของจีน เปิดบทสัมภาษณ์ฟานจืออี้ อดีตกองหลังของทีมชาติจีนที่เคยค้าแข่งกับทางคริสตัลพาเลซนะฮะสโมสรในประเทศอังกฤษ ออกโรงวิจารณ์รามิลเซดาเยฟ ผู้เล่นของบุรีรัมย์ว่าแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม สมควรถูกลงโทษแล้ว โดยเหตุการณ์ชุลมุนดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากจบเกม ซึ่งมีภาพปรากฏว่านักเตะและก็สตาฟโค้ชของทั้งสองทีมเข้ามาตะลุมบอลกัน ก่อนที่จะมีภาพของรามิลเซดาเยฟ โดนรุมแบบจัดหนักทั้งจากผู้เล่นและก็สตาฟโค้ชของเจ้อเจียง เอฟ ซี ที่กรูกันเข้าไปหารามิลเซดาเยฟผมไม่คิดถึงแต่ว่าจะมีการกระทำแบบนี้ในสนาม การกระทำของนักเตะที่ทีมเยือนอาจจะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยทีเดียว ผู้เล่นหมายเลขสิบของทีมเยือนเซดาเยฟ เหมือนกับการเคลื่อนไหว และล็อกคอเหมือนในกีฬายูยิสุดหรือเปล่าหรือไม่ ซึ่งการทำแบบนี้มันอันตรายเป็นอย่างยิ่ง อดีตประการหลังทีมชาติจีนและก็คริสตัลพาเลซได้กล่าว เหตุการณ์นี้เราต้องสนับสนุนทีมเจ้อเจียง การกระทำของนักเตะบุรีรัมย์เป็นอันตรายถึงชีวิต หากเพื่อนร่วมทีมไม่เข้ามาช่วยเหลือ จะเกิดอะไรกันขึ้นตามมา ผู้เล่นคนนี้จะต้องถูกลงโทษอย่างรุนแรงนะต่อมาสมาคมฟุตบอลจะต้องออกมาพูดเรื่องนี้ ผมไม่รู้นะว่า เอ เอฟ ซี จะมีบทลงโทษกับเหตุการณ์นี้หลังจบเกมยังไง แต่หากทีมเจ้อเจียงถูกลงโทษอย่างรุนแรง มันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยยุติธรรมอย่างแน่นอน ต่อมาก็จะมีคำพูดบอกว่าสมาคมฟุตบอลต้องยืนหยัดลงโทษทีมของเรา พูดและก็โต้แย้งอย่างมีเหตุผล พูดอย่างเป็นเอกฉันท์กับโลกภายนอก ให้ความสำคัญกับสถานการณ์โดยรวมเป็นอันดับแรก และป้อง ปกป้องความปลอดภัยของผู้เล่น และก็ผลประโยชน์ของสโมสร ลองนึกถึงสิ่งที่ทีมชาติจีนและก็สโมสรต่างๆ ของเรานั้นเจอในเอเชียนเกม ทั้งกรรมการ เจ้าหน้าที่ และก็นักเตะต่างไม่เป็นมิตรกับเรา แฟนบอลของเราไม่ตอบโต้ และมักจะตกเป็นเหยื่อ เรานั้นควรจะไต่ตองและก็แซงพลังของพวกคุณในครั้งนี้ให้จบได้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ คุณถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก แฟนญี่ปุ่นทึ่งช็อตเอกนิษฐ์ปัญญา จุดพลิกพาอุระวะเรดมีลุ้นเข้ารอบนะ โดยงานนี้ทางอุระวะเรดไดมอนด์เกือบที่จะสุ่มเสี่ยงตกรอบ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอยู่แล้ว หากเสมอกับทางอู่ฮั่นทรีทาวน์ในบ้านในเกมนัดเมื่อวานนี้ แต่ว่าช็อตที่แฟนบอลญี่ปุ่นถูกพูดถึงเป็นอย่างมากนาทีที่ แปดสิบเก้า นะฮะ เข้าสู่ช่วงท้ายเกมอุระวะเรดไดมอนด์เสมอกับทางอู่ฮั่นทรีทาวน์อยู่ หนึ่งต่อหนึ่ง โดยแฟนญี่ปุ่นยกให้จังหวะเอกนิษฐ์ปัญญาในรุกทีมชาติไทย ที่ใช้ความขยันบวกความแข็งแกร่ง เข้าไปเบียดแย่งบอลทำลายจังหวะของผู้เล่นอู่ฮั่นทรีทาวน์คือจุดเปลี่ยนของเกมจังหวะดังกล่าวส่งให้ผลให้ผู้เล่นอู่ฮั่นทรีทาวน์จ่ายบอลพลาดและก็ทำให้ทางอุระวะเรดได้บอลและก็ทำการสวนกลับไวกระทั่งโจเซ่กันเต้ยิงประตูชัยให้กับทางอุระวะเอาชนะไปได้สองต่อหนึ่งได้สำเร็จในครั้งนี้นั่นเอง ประตูนี้มีส่วนเป็นอย่างสำคัญเป็นอย่างมากที่ทำให้อุระวะเรดมีโอกาสที่จะได้ลุ้นเข้ารอบในแมตช์นี้เป็นแมตช์ชี้ชะตานัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มจะต้องไปลุ้นเข้ารอบฐานะทีมอันดับที่สองดีที่สุดในครั้งนี้กันด้วยนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงนะช่วยฝากข้อความถึงทางบิ๊กออสหลังยังลังเลใจสมัครชิงลงนายกสมาคมอีกครั้งโดยสมชายช่วยบุญชุมรับไม่ลังเลร่วมทีมคุณพอรินงามพริ้งในการทำงานบริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยพร้อมวางเป้าหมายสร้างรากฐานฟุตบอลเยาวชนไทยให้ยั่งยืนพร้อมฝากข้อความเด็ดถึงพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงที่ยังรอตัดสินใจว่าจะลงชิงตำแหน่งอีกสมัยในครั้งนี้หรือไม่โดยโค้ชช่วยนะฮะสมชายช่วยบุญชุมเปิดเผยกับทางทีมงานสยามบอกว่าคุณพอรินงามพริ้งติดต่อมาก่อนหน้านี้สองวันเพื่อชักชวนให้มาร่วมทีมงานการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยตนเห็นว่าเมื่อมีคนเห็นความสำคัญและเห็นคุณค่าที่ควรจะมีส่วนร่วมในการช่วยพัฒนาวงการฟุตบอลตอบตกลงทันที เป้าหมายที่อยากจะทำหากได้รับโอกาสก็คือการสร้างฟุตบอลเยาวชนที่แท้จริง เพราะฟุตบอลทีมชาติไทยจะเติบโตขึ้นมาได้ ต้องมีรากฐานเยาวชนที่แข็งแกร่ง ยืนหยัดโค้ชที่จะสร้างเยาวชนได้ ต้องใช้โค้ชคนไทย ยังไม่ต้องถึงขั้นไปจ้างโค้ชต่างชาติเหมือนที่ทำอยู่ เพราะการสื่อสารทำความเข้าใจระหว่างโค้ชกับผู้เล่นถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในฟุตบอลเยาวชน หากฟุตบอลเยาวชนโตขึ้นมาอย่างมีรากฐานแบบครบถ้วน ตัวนักเตะเองนั้นจะสามารถเล่นได้ตามแท็กติกของโค้ชชุดใหญ่ ไม่ว่าโค้ชไทยหรือโค้ชต่างชาติเด็กนั้นก็ปรับตัวได้ เป็นว่างานนี้นะผมโค้ชช่วยก็จัดหนักจัดเต็มใส่บิ๊กออสเลยก็ว่าได้ในขณะนี้ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ หนึ่ง นะฮะ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ